สวัสดีครับมาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคมนะครับ เริ่มที่แผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียม เราก็จะเห็นว่าทางด้านประเทศไทยตอนบนเนี่ยกลุ่มเมฆก็จะค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะทางด้านภาคเหนือภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบน สำหรับพายุริมานก็เคลื่อนขึ้นฝั่งทางด้านบังคลาเทศไปแล้วนะครับ เมื่อเรามาดูพยากรณ์ฝนวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า ฝนทางด้านภาคเหนือเนี่ยยังมีได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอาจจะมีตกหนักได้แล้วก็ทางด้านอีสานบน สำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยฝนโดยรวมของประเทศไทยก็ลดลงนะครับก็จะ มีเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ทางด้านตะวันตกของประเทศ สำหรับคลื่นลมช่วงนี้ทางด้านระนองขึ้นมาเนี่ยประมาณ2เมตรพังงาลงมา 1-2 เมตรถ้าบริเวณที่มีฝนเนี่ยก็มากกว่า2เมตรสำหรับอ่าวไทยประมาณ1เมตร เมื่อเรามาดูพยากรณ์อากาศในรายภาคเริ่มที่ภาคเหนือ ฝน 60% อาจจะมีหนักบางแห่งได้แถวทางด้านแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากลำปางเชียงรายอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 32-37 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ฝน 20% ส่วนใหญ่ก็เน้นทางตอนบนๆนะครับอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 34-37 องศา ภาคกลางวันนี้ให้ฝน 30% ส่วนใหญ่ก็เน้นตอนบนๆและด้านตะวันตกที่ติดประเทศเมียนมา ได้แก่จังหวัดกาญราชบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์อุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 36-37 องศา ภาคตะวันออกวันนี้ให้ฝน 20% ส่วนใหญ่ก็ดูตามแนวชายฝั่งแล้วก็ทางด้านนครนายกปราจีนบุรีอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 34-37 องศา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ให้ฝน 20% อยู่ทางด้านชุมพรสุราษฎร์นครศรีอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 34-38 องศา สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกวันนี้ฝน 20% ส่วนมากอยู่ทางตอนล่างๆ ตั้งแต่ กระบี่ตรังสตูลอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 36-37 องศา สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ให้ฝน 30% ส่วนมากอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิสูงสุดโดยรวม 34-37 องศา จบการรายงานลักษณะอากาศจากกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีครับ